นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ทุราวาสาคะราทุกขาสักกจังธัมโม โสตโพติ ขอโอกาสหลวงพ่อคำใบปลกโม พร้อมด้วยคณะสงฆ์ทุกท่านทุกรูปด้วยความเคารพ แล้วก็เจริญพรท่านเจ้าภาพพ่อตาลาน พ่อตาภาสิทธิ์จอมศรี พร้อมด้วยบุตรลูกหลานญาติมิตรพี่น้องทั้งหลาย วันนี้เราก็ได้ร่วมกันทำบุญ ที่บ้าน เจริญพระพุทธมนต์ถวายทาน ทำบุญใส่บาตร เพื่อความเป็นสิริมงคล แก่บ้านแก่เรือน ซึ่งก็ตรงกับวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ท่านเจ้าภาพมีจิต เป็นบุญกุศล ได้นิมนต์พระสงฆ์ให้แสดงพระธรรมเทศนา ดังนั้นอาตมาภาพก็จะได้นำธรรมะ คำสอนของพระพุทธเจ้า มาแสดงให้ญาติโยมทั้งหลายได้สดับตับฟัง เพื่อเป็นเครื่องประดับสติปัญญา ส่งเสริมศรัทธาความเชื่อปสาทะความเลื่อมใส แก่ญาติโยมทั้งหลาย วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันมงคลเป็นวัน ประเสริฐ ที่ท่านเจ้าภาพมีจิต เป็นบุญกุศล แล้วก็ประสงค์จะฟังพระธรรมเทศนา การฟังเทศก็เป็นเหตุให้เราได้ปัญญาได้รับความรู้ความเข้าใจ พุทธภาษิตที่อาตมายกเป็นหัวข้อแห่งพระธรรมเทศนาเมื่อสักครู่นี้ว่า ทุราวาสาคาราทุกขา ซึ่งแปลว่าเย้าเรือนที่ปกครองไม่ดีนำความทุกข์มาให้ เย้าเรือนใดปกครองไม่ดี นำความทุกข์มาให้เนี่ยปกครองดีคือปกครองยังไงก็คือปกครองด้วยศีลด้วยธรรม มีศีลมีธรรมในการอยู่ จะพูดก็พูดในศีลในธรรม จะคิดก็คิดในศีลในธรรม จะทำทางกาย อะไรก็ทำด้วยศีลด้วยธรรม ไม่ทำด้วยกิเลสตัณหา ด้วยความโลภความโกรธความหลง ถ้าเราทำด้วยศีลด้วยธรรม ทางกายวาจาใจ ก็จะเป็นเหตุให้ครอบครัวของเรามีความสุขความเจริญ เรื่องของศีลธรรมเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญ อย่างเช่นพ่อตาลานเนี่ย ได้ปลูกบ้านสร้างเรือนขึ้น หลังใหญ่โต ประสบความสำเร็จในชีวิตอันนี้ก็เพราะอาศัยธรรมอาศัยบุญที่ได้สั่งสมมา บุญเนี่ยบุคคลผู้สั่งสม ได้ทำมาแล้ว ก็จะเป็นบุญเก่าเรียกว่าปุเพกตปุญญตา คือเป็นบุญสั่งสมมา ถ้าบุญสั่งสมดีแล้วก็จะเกิดเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ได้รับความสุขความเจริญเราก็ลองดูพี่น้องท้องเดียวกันบางทีคนหนึ่ง ก็นิสัยหรือว่าฐานะต่างกัน ความเป็นอยู่ไม่เหมือนกันก็เพราะอาศัยบุญกุศลที่สั่งสมมาต่างกันเพราะฉะนั้นเรื่องของธรรมะที่พระพุทธเจ้า พระองค์ทรงตรัสสอน ก็คือเราต้องเอามาใช้ ในชีวิตประจำวัน เพื่อให้เกิดความสุขความเจริญ ความสุขที่ได้จากธรรมะเป็นความสุขเย็นเป็นความสุขสงบต่างจากความสุขที่ได้จากสิ่งอื่น อย่างอื่น ที่ไม่ถูกธรรมะ เป็นความสุขร้อนเป็นความสุขเผาไหม้ เหมือนกับเราหุงข้าวต้มแกงทำอาหารเนี่ยเราต้องใช้ความร้อนในการเผามัน ทำให้มันสุขแต่ความสุขที่เกิดจากธรรมะเป็นความสุขเย็น เย็นอกเย็นใจมีแต่ความสุขความสบายอกสบายใจไม่เดือดร้อนใจเนี่ยท่านจึงเรียกว่าเป็นธรรมะ คำสอนของพระพุทธเจ้าเพราะฉะนั้นเมื่อบุคคลใดนำหลักธรรมที่พระพุทธเจ้าตรัสสอนเอามาประพฤติปฏิบัติย่อมมีแต่ความสุขความเจริญและอีกประการหนึ่งท่านเจ้าภาพก็ยัง ได้อุทิศกุศลไปถึงผู้วายชนมี คุณพ่อคุณแม่เป็นต้น ที่ล่วงลับไปแล้วอย่างเช่นพ่อตาสุวรรณดีจอมศรีแม่ยายหยุยจอมศรี พ่อตาสังเวียนตะลุมมุกแม่ยายวิเชียรตะลุมมุกตลอดถึงญาติมิตรสหายทั้งหลายที่ล่วงลับไปแล้วนี่อันนี้ก็คือเรา ได้นึกถึงบุญ นึกถึงคุณของท่านที่ได้ทำแก่เรา พ่อแม่นี่ท่านถือว่าเป็น ผู้ที่มีบุญคุณกับลูก เป็นอย่างมาก บุคคลใดมีความกตัญญูกตเวที ต่อพ่อต่อแม่เนี่ยท่านว่าย่อมมีแต่ความสุขความเจริญไม่มีตกต่ำ เพราะว่าพ่อแม่ ท่านได้ให้ ชีวิตแก่เรา หรือว่าได้ให้มรดกทรัพย์สมบัติต่างๆแก่เรา เราได้คิดถึงท่านได้กรวดน้ำ อุทิศกุศลไปถึงท่านเนี่ยก็ถือว่าเราได้ ทำความดี ได้แสดงความกตัญญูกตเวที ซึ่งอันนี้พระพุทธเจ้าพระองค์ก็ทรงตรัสสอน เมื่อบุคคลมีทรัพย์สมบัติหามาด้วยความซื่อสัตย์สุจริตเนี่ยท่านว่าให้แบ่งออกเป็นห้าส่วน อันหนึ่งก็คือเลี้ยง บิดามารดา บุตรภรรยาสามีบ่าวไพร่ในครอบครองให้เป็นสุข สองก็คือบำบัดภัยอันเกิดแต่เหตุต่างๆบางทีอาจจะเกิดเหตุกระทันหัน มีคนเจ็บคนป่วยมีเรื่องมีราวเกิดขึ้นเนี่ยเราต้องใช้ทรัพย์เนี่ยไปแก้ไข สามก็คือ เลี้ยงเพื่อนฝูงให้เป็นสุข เพื่อนฝูงมาหาก็เลี้ยงดูเขา ตามฐานะที่พอจะเป็นได้ สี่ก็คือ ทำพลีห้าอย่าง คือเสียสละห้าอย่างหนึ่งก็คือยาติพลีสงเคราะห์ญาติ สองอติถิพลีต้อนรับแขก สาม ปุพพเปตพีก็คือทำบุญอุทิศให้คนตายอย่างเช่นบุญแจกข้าว สี่ก็คือราชพลี หมายถึงเสียภาษีให้เป็นหลวงสมัยก่อนก็คือส่งสวย ถวายพระราชา ห้าก็คือ เทวตาพลี บูชาเทวดาเนี่ยสมัยก่อนการทำพลีคือเสียสละห้าอย่างแล้วก็ข้อใหญ่ข้อห้าอีกก็คือทำบุญบำรุงศาสนา นี่แหละเมื่อมาเรามีทรัพย์หามาด้วยความสุจริต หามาด้วยธรรม ด้วยหยาดเหงื่อแรงงานของตนเองก็ควรจะแบ่งทรัพย์ออกเป็นห้าส่วนดังที่อาตมาพูดนี่ได้ชื่อว่าเรา ได้จัดหรือว่าได้ปฏิบัติธรรม แม้แต่โบราณอีสานบ้านเราก็ยังพูดไว้ว่าย่ำใดผัวหักขวนขวยได้มาเฮือนให้เจ้าแบง ให้เจ้าคิดที่ถ่วนเห็นแล้วแบ่งใหญ่ ทั้งม้วนนั่นปั่นออกเป็นสามส่วน ส่วนหนึ่งนั่นถนอมไว้สืบเฮือน ส่วนหนึ่งเบ้นว่างให้มหาเถรท่านทอด ส่วนหนึ่งใหญ่พี่น้องฝูงใกล้คูเฮือน ย่ำใดผัวหักขวนขวยได้มาเฮือนให้เจ้าแบง ให้เจ้าแบงพูดให้เมื่อเบื้องแม่ผัว ถมคุณให้ ตามข้องไผ่เพิ่นเพี้ยนถนอมยิ่งแม่งเสมอเพียงแม่ตน การที่เลี้ยงมานี่กะวังข้องกินกระดูก การที่มีลูกสะใภ้อาศัยย้อนเพิงแห้ง ฝูงหมูเคยแกนหูอาศัยเพิงค้ำกิน คันมันเที่ยวมาหาให้ยืนแบ่ใบให้ อย่าได้ซ่อมง่อมก้มซ้ำง่ำยันแต่แกมกินไรเด้อ ของออกเคลื่อนแต่ละน้อยก็อย่าเฝ้าหำให้นี่โบราณท่านพูดก็คือให้ปฏิบัติตามหลักธรรมคำสอน ถ้าเขามีจิตใจแผ่เมตตาจิตใจเอื้อเฟื้อเพื่อแผ่แล้วก็ย่อมมีแต่ความสุขความเจริญ ดังที่นักปราชญ์ท่านพูดไว้ ว่าบุคคลผู้มีเมตตานี่อุปมาเหมือนกับบุคคลสร้างรั้วรั้วกั้นตนเอง ให้มีความสุข แบบคนฉลาดคนฉลาดสร้างหัวโดยวิธี หักผู้นั่นเอื้อเฟื้อแผ่ผู้นั่นผู้นี้แต่คนโง่นี่ สร้างรั้วตนเองด้วยการกีดกันดังที่ท่านกล่าวไว้ว่า สมัยก่อนพระเทวทัตเกิดเป็นนายพรานหาปลา ไปหาปลาไปซิดเบ็ดเนี่ยพอดีเบ็ดเนี่ยไปถือกันกับตอไม้อยู่ข้างล่างน้ำก็ไหลดึงขึ้นมาสายเบ็ดเนี่ย ปรากฏว่า นึกว่ามันป่าใหญ่มันถูกเจ้าของก็เลยค้ำสายเบ็ดลงไป ค้ำสายเบ็ดลงไปเพื่อจะจับเอาปลา น้ำมันดึงสายเบ็ดขึ้นมาก็บอกลูกชายว่าตอนนี้พ่อเห็นปลาใหญ่อยู่ข้างล่าง ให้เจ้านี่มาบอกแม่ ให้ผิดกับคนทั้งหลายทั้งปวงอ้อมบ้านอ้อมเฮือนเฮา เพื่อป้องกันบ่ให้เขามาขอเวลาพ่อเอาปลาใหญ่ขึ้นไปเนี่ย เออนี่คนโง่ไปป้องกันไปล้อมหัวบ้านเฮาไว้ ลูกชายก็ฟังความพ่อ จากนั้นเจ้าของก็แก้ผ้าอยู่ตะลิงแล้วก็ ลงไปมดงมเอาปลาปรากฏว่ามันบ่แม่นปลาไปชนกับต่อตาบอดทั้งสองข้าง ฝ่ายผู้เป็นเมียอยู่ในบ้านกับพิษเถียงกับพี่กับน้องบ้านใกล้เรือนเคียง เอาไปมาก็ถูกนายบ้านปรับเนี่ยเพิ่นว่าตาก็บอดทั้งเมียก็ถูกนายบ้านปรับไหม นี่คือคนโง่หาวิธีการป้องกันหัวเฮือนเจ้าของ ด้วยการผิดกับคนอื่นแต่คนฉลาดนี่ป้องกันรั่ว อย่างพอตะลานนี่อยู่โดดเดี่ยวอยู่จังซี่นี่ ป้องกันก็คือต้องมีหมู่มีพวกหรือว่าต้องมีความฮักเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อผู้นั้นผู้นี้ อุปมาเหมือนกับเขาล้อมหัวไว้ ขณะผิดกับผู้นั้นผู้นี้เขาก็เป็นศัตรูเป็นอย่างคู่อาฆาต เดี๋ยวมาลักมาขโมยสิ่งของต่างๆ เนี่ยพระพุทธเจ้าสอนไว้เพราะฉะนั้นการปกครองบ้านปกครองเรือน ตามหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าก็คือต้องมีเมตตา กรุณามุทิตาอุเบกขา ต้องมีหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า เพื่อที่เขาจะได้อยู่มีความสุขความเจริญ ปกครองบ้านเฮือน แม่นคนในบ้าน ผู้เป็นพ่อเป็นแม่ก็ต้องมีศีลมีธรรม มีความรักเมตตาสงสาร ให้ลูกอยู่ในครอบครัวหรือคนในครอบครองมีความสุข นะสวดมนต์ไหว้พระอย่างที่ได้นิมนต์พระสงฆ์มาเจริญพระพุทธมนต์เนี่ยนะก็ถือว่าได้สวด ได้สาธยายพุทธพจน์บทคาถาต่างๆ ก็จะนำมาซึ่งความสุขความเจริญแก่บ้านแก่เฮือนที่อยู่อาศัยเพราะฉะนั้นอาตมาภาพพร้อมด้วยคณะสงฆ์ก็ขออนุโมทนากับพ่อตา ภาสิทธิ์จอมศรี พร้อมด้วยลูกหลานครอบครัว ที่ได้บำเพ็ญกุศลในครั้งนี้ ด้วยกุศลคุณงามความดีที่ได้บำเพ็ญมาก็ขออุทิศกุศลคุณงามความดีนี้ให้พ่อตาสุวรรณดีจอมศรีแม่ยายหยุยจอมศรีพ่อตาสังเวียนตะลุมุกแม่ยายวิเชียรตะลุมุกพร้อมด้วยบรรพบุรุษปู่ย่าตายายญาติมิตรสหายทั้งหลายเจ้ากรรมนายเวรที่ล่วงลับไปแล้วถ้าท่านเหล่านั้นทราบด้วยญาณวิถีสิ่งใดก็ขอจงมาอนุโมทนาในบุญกุศลนี้ถ้าตกทุกข์ก็ขอให้พ้นจากทุกข์ถ้ามีความสุขแล้วก็ขอมีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปและผลทานการกุศลเหล่านี้จงสะท้อนย้อนตอบสนอง เจ้าภาพญาติมิตร แขกผู้มีเกียรติทั้งหลายที่มาร่วมงาน ขอให้เจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละ และปฏิภาณธนสารสมบัติยิ่งยิ่งขึ้นไป โดยทั่วกันจงทุกท่านทุกคน แสดงพระธรรมเทศนามาก็พอสมควรแก่เวลา จึงขอยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้